วันนี้นะคะแม่
สวัสดีจ้า
หนูอยากรู้ว่าแม่ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
แม่ชื่อหยวกพาแกดำอายุแปดสิบห้าปี
ว้าวประกอบอาชีพอะไรครับตอนนี้
ก็ประกอบ ทำนาลูก
อืมทำนา
ค่ะ
แม่อาศัยอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามมากี่ปีแล้วครับ ตั้งแต่
ตั้งแต่ปู่ย่าตายายจ้ะ
อืม ก็คืออยู่มาตั้งแต่เกิดเลยเนาะ
ตั้งแต่เกิด
แม่ว่าจุดเด่นของจังหวัดมหาสารคามคืออะไรครับ
ที่ท่องเที่ยวและมีที่การศึกษา
แม่ว่าของดีของจังหวัดมหาสารคามคืออะไร
สะพานไม้แกดำแล้วก็อะไรอ่ะ
วัดป่าวังน้ำเย็นอ๋อ
เออจ้านั่นแหละแม่จำไม่ค่อยได้ของดี
ของดีเนาะ ประเพณีเด่นๆของจังหวัดเลยมีประเพณีแบบ อะไรบ้าง
หลานเขาก็ไปเขาก็ไปเซิงไปลำ
อืม
เออมีบุญบั้งไฟ บ้านหัวขัวนี่มีฟ้อนฟ้อนกระโจม
อ๋อฟ้อนกระโจม
จ้า
ได้ไปเป็นนางรำกับเขาเหรอ
แต่ก่อนแม่ไม่ได้เป็นแต่เดี๋ยวนี้ลูกสาวเขาเป็นลูก
อ๋อลูกสาวเป็น
จ้า
แม่อยากฝากบอกอะไรถึงลูกๆหลาน
ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปทำงานดๆทำงานเด่นๆจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ลูกเด้อ
ๆคีรับ ครับ
สาธุ
สา ธุ แม่ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้
แม่เฉลิมสุขเพียงเกตอายุ เจ็ดสิบเอ็ด
ตอนนี้แม่ประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
อาชีพทำนา
ทำนา
อาจารย์
มีอาชีพเสริมไหมครับ
อาชีพเสริมก็ทำทอเสื่อกกนะจ้ะ
อืมทำไมถึงเรียกว่าเสือกกครับ
เสื่อกกนี่ต้นผือมาจากหนองแกดำละผือแล้วก็มีไหลแล้วก็มีกกสามอย่าง
มันเป็นพืชใช่ไหมครับแม่อาศัยอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามมากี่ปีแล้วครับ
ครับ โอ้ยตั้งแต่เกิดมาเห็นเห็นสะพานใหม่เลย
แปลว่าได้ทันใช้อยู่ใช่ไหมครับสะพานไม้
ทันใจ
ทำไมแม่ถึงได้มาเริ่มทำเสื่ออันนี้
แต่ก่อนก็มี
อืม
พัฒนาการอำเภอแกดำมาซื้ออุปกรณ์ให้แม่แล้วก็มาตั้งกลุ่ม
แล้วก็เริ่มทำเป็นอาชีพเสริมเนาะแล้วงี้แม่ได้รายได้จากตรงนี้ด้วย
จ้ะ รายได้ ดีอยู่เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีโควิดนั่นล่ะ
อืม
พวกแม่รับแขกไม่หวาดไม่ไหว
แต่พอหลัง
มีรายได้โฮมสเตย์ก็มีพวกแม่มีรายได้เซิงกระโจมด้วยโอ้ย
อืมก็แปลว่าแม่ก็เป็นคนเซิ้งกระโจมด้วยใช่ไหม
เป็นเซิงกระโจมไปสารคามพวกแม่ก็เป็นเนี่ย
อืม อืม
รายได้โอ้แต่ก่อนเยอะ
อืม สะพานไม้แกดำเนี่ยครับ ถ้าพูดเลยก็มีความสำคัญต่อคนในชุมชนเยอะไหมครับ
แต่ จ้ามีเยอะเยอะ
เอ้าแล้วถ้าอย่างนี้พอสะพานมันชำรุดแล้วแม่ไปทางไหนแทน
ผู้ใหญ่บ้านก็หาไม้ไปทำ
ก็ยังมีซ่อมอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับแปลว่าสะพานไม้แกดำก็คือทุกวันนี้ก็ยังใช้งานอยู่
มีซ่อม ใช้อยู่จ้ะ
ถ้ามีคนเข้ามาพัฒนาแม่อยากให้เขาไปพัฒนาส่วนไหนของชุมชน
หนองแกดำเนี่ยจะมีโครงการจะมารื้อแล้วรอบหนองสร้างให้มันมีร้านค้าขายเนี่ย
อืม
ดึงนักท่องเที่ยวมา
อ๋อก็จะทำเป็นตลาดเพิ่มนี้ใช่ไหมครับ
แม่น นั่นแหะเดินตรงโน้นมีศูนย์เรียนรู้พวกแม่มีแล้วแต่ว่าถ้ามี ทำปลูกเพิงให้มันดูดีหน่อย
อ๋อก็คือเขาจะ
มีขาขาย
มีตั้งเต็นท์ตั้งอะไรให้เนาะ
จ้ะ
เอกลักษณ์ของเซิ้งกระโจมมันมันคืออะไรครับ
เวลาหน้าบุญเดือนหกนะพวกแม่ก็ ขอฟ้าขอฝน เซิงกระโจมเนี่ย
อืม นอกจากประเพณีขอฟ้าขอฝนนี่มีประเพณีอย่างอื่นอีกไหมแม่
ประเพณี ยี่สิบสองของสิบสี่ก็มีวันออกพรรษาลอยกระทง
อืม
จัดหมด
แม่แม่ชื่อนางพลพัฒน์จำนงพันธ์อายุห้าสิบสามปีเกิดที่บ้านหัวขัวหมู่สี่ตำบลแกดำอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม
อืมดูสัตว์
อาชีพก็ทำนาคือเป็นอสมแล้วก็เป็น ซี จี ค่ะ
แล้วแม่ล่ะ
แม่กันธิกาภาแกดำอายุหกสิบปีเกษตรกรใช่ค่ะ
แล้วหน้าที่ของอสมเนี่ยค่ะเป็นหน้าที่อะไรในหมู่บ้าน
เป็นอาสาสมัครอ่ะ
อสมหนึ่งแจ้งเออแจ้ง
แจ้งข่าวร้ายกระจายข่าวดีแจ้งข่าวร้ายแล้วก็ร่วมกับทางโรงพยาบาลแกดำ
อืมรายงานตรวจคัดกรองผู้สูงอายุส่งโรงพยาบาล
แม่ทันคำว่าสารคามน้ำไม่ต้องไหมคะ
ก็ติดหูมาตั้งนานแล้วนะสมัยก่อนคนเขาต้มต้มเหล้าสาโทต้มเหล้าขาวเหมือนกับว่ากินเพียวๆอ่ะสารคามน้ำไม่ต้องอะไรเงี้ย
อืมความคิดของพวกแม่นะน่าจะเป็นอย่างนี้นะ
อืมจังหวัดของเรามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมคะ
ความเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงเยอะนะเพราะว่าเมื่อก่อนมหาลัยไม่มีเยอะขนาดนี้
นะ
ของดีของจังหวัดสารคามเราคืออะไร
ผ้าทอพื้นเมืองนี่อันนี้พูดถึงของของพื้นบ้านนะพื้นเมืองสถานที่ท่องเที่ยวเราก็เยอะนะ
เยอะพระธาตุนาดูนวัดวังน้ำเย็น
วัดบางน้ำเย็นนี่อันซีนอันใหม่เรา
สะพานไม้แกดำเราก็ได้เหมือนกัน
สะพานไม้แกดำ เหมือนที่สะพานไม้เนี่ยเรามีมาตั้งไม่ใช่ห้าสิบปีนะ
ตั้งแต่พวกแม่เกิดมาก็เจอ
ไม่ต่ำกว่าร้อยปีนะแต่เมื่อก่อนมันเป็นไม้แผ่นเดียวเมื่อก่อนสะพานยาวมาถึงเลยบ้านผู้ใหญ่บ้านมานะเขาเขาขุดขุดบึงขุดหนองมันก็เลยหายไป
ใช่ อืม
ประมาณห้าร้อยเมตร
ทุกวันนี้ยังใช้สะพานไม้แกดำ
ใช้ค่ะลูกใช้ยังมีคนข้ามไปมาอยู่
ใช่ค่ะใช้ มันมันแข็งแรงนะมันมันเหมือนว่ามันไม่แข็งแรงแต่มันแข็งแรงนะ
อืม
แล้วก็จะมีซ่อมแซมกันอยู่เรื่อย
เพราะว่ามันเก่า เมื่อก่อนมันเรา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 เดินไปนี้จะเห็นเป็นแบบเป็นน้ำสุดสุดสายตาเราเลยนะ
บัวแดงเยอะ
แล้วก็บัวแดงแล้วบัวขาว นี่แหละมันมันมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะตรงนี้เปลี่ยนเปลี่ยนไปไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเราสามารถพายเรืออีโปงเก็บดอกบัวเก็บผลบัว ดึงบัวแดงมาแกงได้ ตอนนี้มันลงไม่ได้อะ
ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
ครับผมผู้ใหญ่อาทิตย์ภูมิแกดำนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหัวขัว เป็นผู้ใหญ่บ้านมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
นะครับ อาชีพหลักก็คือในเรื่องของการทำเกษตรนะครับแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม
เป็นผู้ใหญ่บ้านมา สิบเจ็ด ปีแล้วครับ
พ่ออาทิตย์นี่อาศัยอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามแบบว่าตั้งแต่น้อยหรือว่าย้ายมาคะ
ภูมิลำเนาจริงๆแล้วเราเกิดที่นี่เลยนะครับ พ่อแม่ก็เกิดที่นี่นะครับ
อืม
พ่อก็เป็นครูสอนอยู่ในโรงเรียนในหมู่บ้านเรานี่แหละ รู้พื้นที่ดีนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เราเกิดที่นี่แล้ว แล้วเราก็ได้เรียนรู้วิถีของชุมชนที่นี่นะครับ
อืม จุดเด่นของจังหวัดมหาสารคามคืออะไรครับ
จุดเด่นของเรานี่ก็คือเรามีศิลปะ เรามีวัฒนธรรมประเพณีที่หลากหลายนะครับ มีทุกอำเภอ มันสามารถสร้างมูลค่าหรือสามารถสร้างรายได้ให้กับจังหวัดมหาสารคามได้ เพราะเราไม่มีทะเล เราไม่มีภูเขา
อะไรที่จะทำให้รู้เลยทันทีว่านี่แหละคือคนจังหวัดมหาสารคามค่ะ
คนจังหวัดมหาสารคามเราเนี่ย ถ้ามาที่นี่นะครับ เราเราจะเห็นเห็นรอยยิ้ม เห็นการพบปะ เห็นการพูดคุยที่เป็นกันเองนะครับ เป็นคนทักทายกันง่ายนะ คนจังหวัดมหาสารคามนะครับ
อืม ประเพณีสำคัญสำคัญของจังหวัดมหาสารคามเลยค่ะถ้าพอจะยกตัวอย่างได้พ่ออยากยกตัวอย่างเป็นประเพณีอะไรดีคะ
หลักๆเลยที่เราที่เห็นชัดๆเลยก็คือการจัดงานบุญบั้งไฟนะครับ เราจะมีทุกอำเภอทุกพื้นที่นะครับ แล้วก็ประเพณีงานสงกรานต์ ประเพณีการลอยกระทง พวกนี้คือเราเราเรายึดยึดตาม ยี่สิบสองคลองสิบสี่เลยนะครับ เราถือปฏิบัติกันมา งานออกพรรษา ตากบาตรออกพรรษา กิจกรรมเข้าพรรษาพวกนี้สามารถที่จะไปเข้าไปสัมผัสได้เลยทุกพื้นที่นะครับ
พ่อคิดว่าจังหวัดมหาสารคามมีความพัฒนาไปมากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
เดี๋ยวนี้เราเราถือว่าเราเป็นเป็นจังหวัดพัฒนาลำดับต้นๆอยู่นะ คือเรามีมีสถานศึกษานะครับ เราเป็นเมืองเมืองตักกศิลานี่เป็นเมืองของของการศึกษาเนาะ เมื่อมีการศึกษาเนี่ยก็ทำให้คนเราเนี่ยได้พัฒนาตัวเองไปมาก อีกอย่างหนึ่งก็เรื่องของเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่านักศึกษาก็เข้ามาเรียนที่นี่ การจับจ่ายใช้สอยต่างๆ ก็ทำให้ทำให้เศรษฐกิจในตัวจังหวัดเนี่ย
อืม
ดีขึ้นนะครับ
ถ้าพูดถึงตำบลในมุมมองของพ่ออาทิตย์จะนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกสำหรับตำบลบ้านแกดำของเรา
ตำบลแกดำของเราเนี่ย คำว่าแกดำเนาะก็มาจากหนองแกดำนะครับ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งนะครับ พอดีกรมชลประทานเนี่ยมาขุดลอกอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะครับ ก็เลยใช้ชื่อว่าหนองแกดำก็คือสมัยก่อนมันจะมีต้นแกเยอะ
อืม
หลังจากนั้นเราก็มีการสร้างสะพาน เดี๋ยวนี้สะพานไม้แกดำก็เป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งถ้ามาแกดำเรานึกถึงหนองแกดำนึกถึงสะพานไม้แกดำนะครับ
อืมถ้าเป็นความทรงจำในวัยเด็กที่ยังจำได้มาจนถึงปัจจุบันนี้เกี่ยวกับอำเภอแกดำล่ะครับ
อำเภอแกดำของเราเนี่ยเนาะจากวัยเด็กจากประวัติมาเลยเนี่ยคนแกดำเราเราเราจะมีการนับถือก็คือเชื่อในในองค์หลวงปู่จ้อย หลวงปู่จ้อยเนี่ยจะเป็นพระนะครับที่ท่านพาชาวบ้านอพยพมาจากเมืองสุวรรณภูมิหรือเมืองร้อยเอ็ด ปัจจุบันท่านก็ยังเป็นที่สักการะบูชาแล้วก็ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนแกดำหนึ่งก็คือหลวงปู่จ้อย พระที่สร้างเมืองแกดำ นะครับสองก็คือสะพานไม้แกดำปัจจุบันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะมันก็ทำให้ชาวบ้านเกิดรายได้นะครับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของคนทั่วไปครับ
อืม วิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านล่ะคะจากปัจจุบัน กับเมื่อก่อนเนี่ยค่ะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะ
เมื่อก่อนนี้ก็ถือว่าลำบากมากนะ อาหารการกินหรือเส้นทางคมนาคมต่างๆ มันก็ลำบากไปหมดนะครับถนนที่จะไปในเมืองหรือสัญจรไปมาเนี่ย
อืม
ณ ปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าสะดวกสบายขึ้นมากเยอะ คนในชุมชนเนี่ยมีการพัฒนาในเรื่องของการเกษตร เมื่อก่อนนี้ก็ ผลหมากรากไม้อะไรไม่ค่อยมีหรอกนะครับ ปัจจุบันนี้เขาสามารถที่จะปลูก เก็บไว้ทานได้ เหลือจากทานเขาก็เอาไปขายเป็นรายได้นะครับ ถือว่าดีขึ้นมากนะครับ ดีขึ้นมากกว่าที่ผ่านมานะครับ
สะพานไม้แกดำนี่ถ้าพูดแล้วก็มีมานานแล้วหรือยังคะ
สะพานไม้แกดำเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นลำห้วยที่ไหลตามธรรมชาติไปนี่แหละ บ้านแกดำเนี่ยเป็นเป็นเป็นหมู่บ้านที่องค์หลวงปู่จ้อยเนี่ยพาชาวบ้านมาตั้งบ้านแกดำในราวปี สองพันสามร้อยสามสิบแปด เป็นหมู่บ้านแรกๆเนี่ยคนมันเยอะขึ้น ก็เลยมีคนบางกลุ่มนะครับได้อพยพข้ามลำห้วยเล็กๆนะครับมาทำไร่ทำนาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ของบ้านแกดำในการสัญจรไปมาข้ามไปข้ามมามันลำบาก เขาก็เลยมีการสร้างสะพานเล็กๆนะครับข้ามลำห้วยกันนะครับ หลังจากนั้นมาปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เรามีการจัดตั้งหมู่บ้านขึ้นที่ฝั่งนี้นะครับ
อืม
ก็เลยใช้ชื่อว่าบ้านหัวขัวก็คือบ้านหัวสะพาน
สะพานไม้แกดำนี่มีที่มาใช้งานเป็นหลัก
อ๋อ
ในหมู่บ้านจะใช้งานเพื่ออะไรประมาณนี้ครับ
ครับ แรกๆเนี่ย มีการสร้างสะพานเล็กๆนะครับ ข้ามลำห้วยนะครับ หลังจากนั้นมาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก กรมชลประทานเนี่ยได้มาขุดลอกอ่างเก็บน้ำ หลังจากที่เมื่อขุดลอกแล้วชาวบ้านเนี่ย ข้ามไปมาก็ลำบากนะครับ เขาก็เลยมีการสร้างสะพาน เพื่อเพื่อไปมาหาสู่กันเพื่อสัญจรนะครับ มันถ้าถ้าเกิดการการเดินหรือการใช้รถมันก็จะอ้อมไกล นะครับถ้าใช้สะพานนี่มันจะเร็วขึ้นเนาะ
อ๋อใช่
ชาวบ้านก็เลยมีการบริจาคไม้กันสร้างสะพานขึ้นในปีพปีพศสองพันห้าร้อยสอง ส่วนการซ่อมแซมนะครับ เราก็ซ่อมแซมโดยชาวบ้านนะครับ ช่วยกันทั้งสองฝั่ง ปัจจุบันก็มีหน่วยงานเข้ามาก็คือเทศบาล นะครับ ซึ่งรับผิดชอบ ช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมอยู่
แล้วถ้านอกจากสะพานไม้แกดำเนี่ยนะครับหมู่บ้านหัวขัวยังมีจุดเด่นอะไรนอกจากนี้อีกไหมครับ
เราถูกเลือกเป็นชุมชนท่องเที่ยวของจังหวัดมหาสารคามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ตรงนี้เมื่อเมื่อมีการทำการท่องเที่ยวแล้วเนี่ย มันก็ทำให้ชาวบ้านเกิดรายได้ อย่างหัวขัวเราก็เอาการเซิ้งกระโจมนะครับ ซึ่งเป็นศิลปะประเพณีเก่าแก่ของหมู่บ้าน เราก็เอามาพัฒนาเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวกัน
ผู้ใหญ่คิดว่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงต้องมาท่องเที่ยวที่ชุมชนหมู่บ้านหัวขัวของเราครับ
นักท่องเที่ยวที่มาหนึ่งเขาก็มามามาชมความเป็นธรรมชาติชมวิถีการทำทำเกษตรของเรานะครับ เรามีพื้นที่อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำหนองแกดำ เรามีแปลงผักที่ปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษนะครับ เราให้ชาวบ้านขึ้นมาปลูกผักกัน นักท่องเที่ยวมาก็มาร่วมกิจกรรมในเรื่องของการ มาเรียนรู้การปลูกผักนะครับ แล้วก็ซื้อผักซื้ออะไรไปทานกันนะครับ สองก็คือเรามีวิถีชีวิตหรือการประมงพื้นถิ่นในหนองแกดำของเราก็คือการหาปลานี่แหละ
อืม
นะครับเขาจะใช้เรืออีโปงนะครับที่ทำจากต้นตาลนะครับหาปลาในหนองแกดำบางพื้นที่มันไม่มีก็เลยเป็นสิ่งที่ตื่นตานะครับเป็นตื่นตาแล้วก็เห็นแล้วก็ประทับใจอยากเรียนรู้
แล้วตอนนี้ครับมีหน่วยงานไหนที่เข้ามาช่วยสนับสนุนในการท่องเที่ยวของชุมชนบ้างไหมครับ
เมื่อเราทำท่องเที่ยวแล้วเนี่ยหน่วยงานต่างๆนะครับหน่วยราชการที่เข้ามาหลักๆเลย หนึ่งก็คือมหาลัยนะครับมหาลัยก็เข้ามาให้องค์ความรู้ในเรื่องของการทำการท่องเที่ยวเนาะเรื่องของโฮมสเตย์เรื่องที่พักแล้วก็เรื่องของอาหารพื้นถิ่น
อืม
ตรงนี้มีมหาลัยเข้ามานะครับมีมหาลัยราชภัฏมหาลัยมามมสเข้ามา แล้วก็มีหน่วยงานราชการก็มีพัฒนาชุมชนพาณิชย์จังหวัดมาเปิดตลาดให้เราก็คือตลาดต้องชมสะพานไม้แกดำ มีอุตสาหกรรมนะครับมาพัฒนาแล้วก็พลังงานจังหวัด นะครับมาทำโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ที่เราทำกล้วยตากก็สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้
ในอนาคตครับอยากให้มีการพัฒนาส่วนไหนของชุมชนบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะได้หลายๆส่วนนะครับหนึ่งก็คือในเรื่องของถนนหนทางเนาะให้มันสะดวกกว่านี้สองก็คือในเรื่องของการช่วยประชาสัมพันธ์ นะครับประชาสัมพันธ์ให้ให้ให้คนได้รู้จักว่าอ้าวบ้านหัวขัวของเราหรือสะพานไม้แกดำของเราเนี่ยนะครับก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าจะมาเที่ยวนะครับสามก็คือในเรื่องของการพัฒนา
อืม
ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับก็ต่อไปด้วยกิจกรรมนะครับเราอยากมีกิจกรรมที่ว่านักท่องเที่ยวมาแล้วให้มีกิจกรรมได้เรียนรู้ด้วย นะครับมาแล้วก็ต้องได้กินอาหารประเภทไหนนะครับมีกิจกรรมให้เขาร่วมแล้วก็อยากให้พัฒนาในส่วนของจุดเช็คอินให้มันให้มันมากกว่านี้มีที่พักมีอะไรนักท่องเที่ยวมาก็ได้จะมีที่พักที่นั่งชมวิว
อยากให้ผู้ใหญ่ครับเชิญชวนคนรุ่นใหม่หรือว่าคนจากจังหวัดอื่นเนี่ยครับมาท่องเที่ยวในจังหวัดของมหาสารคามผู้ใหญ่อยากเชิญชวนเป็นในลักษณะอย่างไรก็ได้เลยครับ
ขอเชิญชวนนะครับสำหรับสำหรับ คนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยนั่นแหละครับอำเภอแกดำของเราเนี่ยหรือสะพานไม้แกดำของเราเนี่ยก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสัมผัสวิถีชีวิตของคนที่อยู่ริมน้ำนะครับในเรื่องของการทำเกษตรในเรื่องของการทำประมงพื้นถิ่นที่เรามีในหนองแกดำก็มีที่ที่เดียวแค่นั้นนะครับที่จังหวัดมหาสารคาม ที่เป็นมีความธรรมชาติยังหลงเหลืออยู่ตอนนี้ขอประชาสัมพันธ์เลยกลางคืนเราจะเห็นแสงหิ่งห้อย
อืม
อยู่ริมหนองแกดำแห่งนี้ที่สวยงามมากนะครับ ก็อยากให้ทุกๆท่านเนี่ยเข้ามาสัมผัสวิถีชุมชนของเรานะครับเป็นวิถีชุมชนบ้านๆ นะครับชาวบ้านจะได้เกิดรายได้นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ